โอเคต่อไปนะคากามิ ครูพละสุดแซ่บของเราอือหือ
เออ คิดว่านะคิดว่าอาจจะให้ A ถึง S เพราะว่านางค่อนข้างที่จะใจดีกับเราคือแบบถ้าเป็นอย่างไอเขาเรียกอะไรนะกรณีของไอ มิสกิอะนางก็เป็นคนนอกเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใจดีเท่าไงเข้าใจไหม นางวิ่งแบบฝึกฝนร่างกายแต่ว่าก็ใจดีกับเรายิ่งในช่วงของแบบภาคสองที่ว่านางนิสัยค่อนข้างดีแล้วก็นางเก็บอีเวนต์ง่ายด้วยก็อาจจะให้สัก
อืม
A ถึง S ประมาณนี้นะส่วนตัวคิดว่า
เชี่ย คากามิ ถ้ามองในมุมความน่าจัดแล้ววะ อันนี้มองในอีเวนต์ก็คือเป็นตัวเก็บอีเวนต์ง่ายสบายแต่ว่าความน่าจัดอะ เป็นรุ่นแบบคุณครูเซนเซ
ก็แบบก็ค่อนข้างเยอะนะ
แบบเป็นสาวแบบ
นางเขาค่อนข้างเยอะแต่ว่าเจ๋งด้วย
สาว สาวเสียงต่ำด้วยนะเออมันเจ๋งอยู่นะ
エッチ
ผมว่า
したくなったのか？
เราเสียงครับ
แต่มันยังไม่กับเบสนะผมเอาไป A แล้วกันสำหรับคากามินะทำเก็บอีเวนต์ง่ายด้วยตั้งแต่ ภาคหนึ่ง
ยัง
ถึงภาคสองเก็บง่าย
ยังไม่เคยเลย
แล้วก็ผมชอบสาวเสียงต่ำครับไม่มีปัญหา